ครับ
อ่านตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับเพชรอูทองอขวัญเมืองครับ
ครับผมวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสามหกครับ
ก็มาสอบเป็นไงครั้งแรก
ก็
สองปอนด์
สองปอนด์
นะครับ เราคุมมากี่โลกันอันนี้
ก็สามโล
สามโลนะ ซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ค่ายพี่กัปตันเคนครับ
พี่กับตันเคนนะ
บ็อกซิ่งยิม
อยู่ที่อยู่แถวไหน
อยู่พุทธมณฑลสายสี่
อ่า แล้วเราซ้อมได้กี่วันเนี่ยไฟต์นี้
ซ้อมได้สิบห้าวัน
สิบห้าวันครึ่งเดือนเต็มที่เลยนะครับ
ครับมากสุดแล้วที่ต่อยซ้อมมา
<laughs> ทุกทีซ้อมน้อย
แม่ง ใช่ครับ
นะครับ วันนี้สิบห้าวันเจอกับจรวดศึกเคยเจอไหม
ครับ ไม่เคยเจอ
ตอนน้ำหนักหนึ่งปอนด์
ครับ
นะครับ แล้วเราวางเกมวางแผนกันดีเจอฝีมือใหญ่ ๆ แบบนี้
ก็มีแรงเดียวรอฉายบนเวทีครับ
ครับผมเดี๋ยวค่อยวางบนเวทีนะ
ครับ ครับ
ล่าสุดชก RWS
ใช่ครับ
อ่า แล้วเราก็หายไปเลย
ใช่ครับ
อ่าห้ายกล่าสุดเจอใครจำได้ไหม
ไม่ได้แล้วครับ
จำไม่ได้แล้วคือนานมาก แล้วเอาชกกลางวันล่าสุดนี่จำได้ไหมกี่ปีแล้ว
ใช่ นานแล้วครับ
นานแล้วโอ้โหคิดว่าจะฟื้นไหมเนี่ยวันนี้
ฟื้น
ฟื้นนะโอเค
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่แปดครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยปล่อยหกสิบหก
อ่าพื้นเพเป็นมวย
หมดฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ได้หมดครับ
มาได้หมดเลย แต่ยืนการดขวา
ครับ
เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
อ่า เราชกมวยมากี่ร้อยละ
โอ้โหหลาย
สามสองสามร้อยนะ ฝากพี่น้องพี่เชียร์หน่อยครับ
ฝาก FC ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยครับ ผมจะทำวันนี้วันนี้ให้เต็มที่ครับได้พิสูจน์ตัวเองครับผม
ครับผม ครับผม โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับอ่ะน้ำต้นนะครับ
สวัสดีครับจรวดศึกเกียรตินาวีครับ
ครับผมวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสามเจ็ดครับ
ร้อยสามเจ็ดนะ มาสอบเกินไป
เกินไปจุดหกครับ
จุดหกนะ ก็เป็นรถชุดเดียวเลย น้ำหนักนี้ต้องคุมกี่โลครับ
ใช่ครับ ก็สองโลกว่า
สองโลกว่านะ ก็ถือว่าไม่เยอะ
ไม่ไม่เยอะครับ
สบายสบายๆมากเลย
ใช่ครับ
นะ ก็คุมแค่วันเดียว
ครับ
นะครับ แล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
เออค่ายมวยเกียรตินาวีครับ
นะ ก็อยู่ที่
สัตหีบ
สัตหีบนะคุณว่าผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ก็มีเสือเพชรมีเยอะครับรุ่นน้องมาใหม่
ครับผมไฟต์นี้เก็บตัวจากไฟต์ที่แล้วกี่วัน
ก็เกือบสามอาทิตย์แล้ว
อืมเกือบสามอาทิตย์เลย
ใช่ครับ
ว่าล่าสุดเราชนะ
ชนะ ไอ้
พรพิทักษ์อ่าเสือสูงใหญ่
พรพิทักษ์
ๆ ชนะที่ไหนครับ
ใช่ครับ ที่ราชดำเนินครับ
ที่ราชดำเนินมาล่าสุดนี่ชกเท่าไหร่
ก็ร้อยสามหกครับ
เออ ก็ใจจริงนี่อยากชกเท่าไหร่อ่ะ
ก็ร้อยสามหกก็ได้
สามหกก็ได้นะเออแต่วันนี้กลางวันสามเจ็ดเจอกับ
สามหก ใช่ครับ ไอ้เพชรอุดร
เพชรอู่ทองนะ เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเจอเลยเขานี่เก๋าเลย แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
เก่า ก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับก็
อืมยังไงแบบเปลี่ยนไง
ใช้ใช้แรงนิดหน่อยครับ
เออ เพราะว่าเขาหายไปนาน
ใช่ครับ
คิดว่าเขามีโอกาสหมดไหมถ้าเราบี้ตลอดเนี่ย
ก็น่าจะมีโอกาส
เออต้องฟื้นอาชีพเข่าเรากลับมา
ใช่ครับ
ทุกทีช่วงหลังนี่ชกฝีมือ
ครับ
เออแต่ไฟต์นี้น่าจะเดินนะ เดินยกไหนดี
ใช่ครับ ก็น่าจะขยับตั้งแต่ยกสองยกสามขึ้นไป
โอ้โห ยกสองก็ถ้ามีโอกาสก็เดินเลย
ใช่ครับ
คิดว่าจะเอาร่างกายบดอยู่
ใช่ครับ
คิดว่าเขาน่าจะหมดนะ
ก็คิดว่ากันนะครับ
<laughs> อ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ยี่สองยี่สามปีนี้ครับ
ครับผมคนจังหวัด
โคราชครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ครับ
ก็ปล่อยหกสิบสี่ครับ
อืมพื้นเพเราเป็นมวย
เป็นมวยจังหวะฝีมือก็มวยเข่าได้ครับ
อ่ามีเข่านะทางซ้ายหรือขวา
มวยซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดเท่าไหร่
ประมาณร้อยกว่าครั้ง
ฝากพี่น้องก็เชียร์หน่อยครับ
ก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้เก็บชัยชนะได้แน่นอนครับ
ครับผมโอเคขอบคุณครับ